จืดจาน นานเหลือเกิน รู้ไหมว่าข้าคิดถึงเจ้าแค่ไหน
ฝ่าบาทพระองค์เสวย
อย่าไป นอนบนหอ จันคล้อย ปล่อยม่านบัง
เทพหางมังกรโปรดคุ้มครองให้ทุกคนปีหน้าล้นปลอดภัยแข็งแรงเป็นสุข ฮะ จิ้นหมิงเมาแล้ว ฮะนี่ นี่ สงสัยจะถูกใจลูกสาวบ้านไหนเข้า
เมาแล้วก็โยนลงน้ำให้ส่างเมาซะ
<laughs> ข้ายังไม่เมา โยนก็โยนสิข้าไม่กลัวน้ำหรอกเจ้าสิกลัว
ฮะ ที่แท้อาซุยกลัวน้ำ
เฮ้ยใครบอกว่าข้ากลัวน้ำแล้ว
<laughs> ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวหากท่านตกลงไปในน้ำจริงถึงตายข้าก็จะช่วยท่านขึ้นมาให้ได้
จะยังไม่เมาใช่ไหมงั้นเรามาดื่มต่อเถอะ ฝันเห็นโม่หลิงทอดอาวรณ์ ดอกท้อโปรยหล่นทั่วพระสุธา นั่งเป่าขลุ่ย เคียงข้างคนงาม
สุหลงเฟยเร็วหน่อยก็ดีเพคะ หากถูกพบเข้าเกรงว่าจะเป็นเรื่องอีก
ระยะนี้ชายแดนตึงเครียดฝ่าบาททรงวุ่นกับราชกิจไม่อาจปลีกตัวได้ คนอื่นยิ่งไม่อาจจะสนใจเรื่องของพวกเรา อีกอย่างทะเลสาบซวงผิงนี้อยู่ค่อนข้างไกลไม่ค่อยมีใครมาพวกเจ้าวางใจเถอะ เทพหางมังกรโปรดคุ้มครองพี่เจิ้นชูกับไต้เท้าฟังน้อยให้ปลอดภัย จะต้องปลอดภัย
ฝ่าบาททรงระวังหน่อยพะยะค่ะ
เออ
อย่าได้ทรงลื่นล้มเข้า เอ้ยฝ่าบาท ฝ่าบาท
เฮ้ย นั่นมันอะไร
เอ๊ะนี่คือกระทงในวังห้ามซีซัวลอยของเช่นนี้บ่าวจะให้คนไปตรวจสอบเดี๋ยวนี้
ไม่ต้อง
อ๋อฝ่าบาท
สุราเซียงเย่ที่จะถวายเทพหางมังกรล่ะ
ข้าลืมไปเพคะ ทิ้งตะกร้าไว้ที่ศาลา
ข้าจะไปเอาเป็นเพื่อนปี้หงเพคะ
ดีรีบไป
ฝ่าบาทนี่
จือจาน จือจาน นานเหลือเกิน รู้ไหมว่าข้าคิดถึงเจ้าแค่ไหน
ฝ่าบาท
อย่าไปอีกได้ไหม
ฝ่าบาท ฝ่าบาทพระองค์เสวย
อย่าไป
ที่แท้อาซี่กลัวน้ำ <laughs> ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว หากท่านตกลงไปในน้ำจริงถึงตายข้าก็จะช่วยท่านขึ้นมาให้ได้
หนาว หนาว
ไม่หนาวแล้ว ห่มผ้าดีๆเดี๋ยวก็อุ่นขึ้นแล้วเพคะ
หนาว จืดจาน ข้าดีใจเหลือเกิน